สวัสดีนะทุกคนพูดจะมาลองเล่นเกมที่ชื่อว่า Beat Bounce มาเริ่มกันเลยซึ่งเราเห็นเกมนี้มาสองสามวันแล้ว แล้วก็เราก็อยากลองเล่นเกมนี้กันนะทุกคน กราฟิกเราเท่าไหร่โอเคสามพอดี โอเคมาเดี๋ยวอวตารเราเออ เดี๋ยวเล่นกันเล่นกัน อ่ะ อันแรกอันแรก เราเคยเล่น เราเคยเล่น Geometry Dash แล้วอันนี้ก็น่าจะง่าย เอออันนี้ง่าย นี่เป็นแบบ tutorial มั้งไม่แน่ใจ อ๋อ ตามอันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นแบบ tutorial เราเคยเล่น Geometry Dash a lit นะทุกคน อันนี้ก็น่าจะง่าย โอ้
เสร็จ
น่ากลัวอยู่เหมือนกัน No ลองใหม่ลองใหม่ เกือบชนะแล้ว first try
เออเออ
วันนี้ไม่มีหรอ อุ้ย
นี่
นั้นเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราเผลอกระโดดผิดก็ Bro hell nah ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าใกล้ชนะแล้ว Bro yes Editor access for completing one อันต่อไป Uptown อันนี้คืออันไหนกันอันนี้คือง่ายมาก อันนี้คือง่าย แบบง่ายธรรมดาโอเค Bro มี protection ในเกมนี้ด้วยเหรอ โอ้ยมินดี้หยุด Bro มินดี้ทำไมยุ่งกับเราทำไม Bro stop อันนี้เป็นแบบ มินดี้อย่าทำให้เราขำดิ อันนี้ skill issue เราเองทุกคน เกมนี้ chilling อยู่เหมือนกันนะ Bro ทันน้องชนะ
แต่อัพ
<laughs> เราเอามาไว้ตรงนี้ Bro วันนี้เราให้เธอทายว่าเราลองเอ่อฟังเพลงอะไร Bro มัวละ Bro เราไม่ได้ยิน ให้เราฟังเร็วๆใส่กลับมาที่หูเรา
ดึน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 
Bro เธอโกง
ดึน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 
you โกง girl
เพลงมันแบบ simulation จัง
แค่นี้ง่าย เรารู้แล้ว
โหจิ๊บจิ๊บเป็นชาได้แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว
Bro, shut up.
เพราะฉันผ่านของจริงมาแล้วฉันก็แบบ
No!
น่ากลัว
ฮีฮี
ดึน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 
เหมือนเขาขำว่าเราไม่ชนะ Bro เราจะดูเขาแพ้นั่นแหละ
ดึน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 
อาร์ ไอพีคนนั้น
โหสิ ดึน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  ดึนดึนดึน
เมื่อกี้เราไม่ได้ล็อกอิน อืม โอเคมา Little Spike Origin มันตายในฟอนต์ไหนเลย Log in เราเรา log in จริงๆแล้ว แต่เกมนี้ไม่ได้ตาลายขนาดนั้น
หม ดุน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  ดุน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 
นิวยอร์ก ทีนี้ง่ายแล้ว
แต่เธอไม่ขึ้นทำไมเธอ
กลับไปก่อน ตัวนี้ก่อน Avatar
โอ้โหได้
อ่า ดีป่ะ
เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวคุณ เฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวคุณลงสีหน่อยเอาลงสีเอาเอาใหม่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 เดี๋ยวคุณเอาใหม่
เออ
แต่งตัวใหม่แต่งตัวใหม่
ตัวไหนออกตรงไหน
โฮมโฮม อันนี้อวตารอันนี้กดสีแดง กดสีแดง กดสีแดง ครูคิดเตอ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 
ลักษณะ Explore ก่อนหาอะไรก่อน Trending อันนี้ง่าย อันนี้ยาก
โหมีแบบนี้ด้วยเหรอ เธอลองเอาของยากของยากของ
Bro ดูหน้าของเขาดิ
มินดี้มินดี้ไปเปลี่ยนเกงสีเขียวป่ะอันนี้มัน
เป็นเกงสีขาว
จีบ
โอ้ดูหน้าเขาดิ
มันจับจีบเวลามัน เวลามันปิ้นออกมามันน่าเกลียด
โอเค เราไม่รู้ได้ advantage หรือเปล่าแต่คนรู้สึกตัวใหญ่กว่า โอเคนั่นอาทิตย์คนนั้นเขาค้างอยู่ทุกคน
คือไม่งั้นมันช้าไปหมดเลยอ่ะ
เราตรงนี้นี่แหละ อ๋อใช่เราก็แค่บินขึ้นนิดนึงแล้วก็ปล่อยไว้นอน โอ้โห คนนั้นตายต่อหน้าต่อตา bro
อะไรเหรอ
อืม
มันมันค่าเท่ากันอะไปกันสองคนก็
นี่ง่าย
ก็ต้องรอเด็กทิ้งไว้นั่งอยู่ทุกวัน
โอเค คราวนี้ด่านต่อไปเราก็คือ เราจะ bro เฮ้ย นี่กลับมาเราชนะเพียงนี้ตั้งนานแล้ว
โลห้าไหมล่ะ
เออ
นี่นะโทรศัพท์มาโทรเบอร์แรกหาฟ้า
กินน้ำด้วยนะนะครูถ้าไม่กินน้ำตายแน่
เออเออ อารู้อักยู อันนี้บินเยอะอยู่เหมือนกันนะ คริปปี้ มันอยู่ใน The Back Room เลย bro นะ นะ no ต้องไปที่เพลงที่สามให้ได้เลย ที่จริงถ้าเกิดเราทำแบบ แมปในเกมนี้แบบแมปแข่งแล้วก็มีแบบ ทางลัดหลายๆอันก็ดีเหมือนกัน
เครื่องไหมคนที่
ถ้าเกิดเราทำทางลัด เอาจากหมดนี้มา โอเค ล็อกอิน อ๋อ ตอนเรากดคลิกเราก็กระโดดโอเคงั้นเอาแบบคลิกก็แล้วกัน เรารู้ว่า คลิกถึงแม้การขึ้นลงจะช้าลงแต่ก็ ถ้าเกิดปิดตาแล้วก็เล่นได้นะ หมอง บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า